เมื่อพูดถึงมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดทุกคนคงนึกถึงมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลก นับตั้งแต่ก่อตั้งในปีคศ 1636 มหาวิทยาลัยแห่งนี้ ได้บ่มเพาะคนดังมากมาย รวมถึงประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาทั้ง 8 คน นอกจากคุณภาพการสอนที่ยอดเยี่ยมแล้ว ยังมีเหตุการณ์น่าสะพรึงกลัวมากมายที่เกิดขึ้นในรั้วมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดแห่งนี้ เล่ากันว่ามีศาสตราจารย์ที่ฮาร์วาร์ดท่านหนึ่ง เขาชอบตามจีบนักศึกษาปริญญาโทหญิงของตัวเอง มีคนบอกว่าเขาเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์มาก สาวๆที่ถูกเขาจีบ ส่วนใหญ่ก็จะชอบและหลงเขา ถึงอย่างนั้นยังมีคนเล่าอีกว่าการที่ศาสตราจารย์ท่านนี้คบหากับสาวๆมากมาย เหตุผลหลักก็คือเขาใช้ผลการเรียนมาขู่ หากไม่ยินยอม นักศึกษาก็ไม่สามารถจบการศึกษาได้ แม้ว่าจะมีข่าวลือต่างๆมากมาย แต่ยังไงซะ สุดท้ายแล้วก็จะมีนักเรียนหญิงที่มีความสัมพันธ์พิเศษกับศาสตราจารย์อย่างที่เคยมีมา มีผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งไม่สามารถทนต่อพฤติกรรมของศาสตราจารย์ได้ เธอวางแผนที่จะแจ้งผู้บริหารระดับสูงของมหาวิทยาลัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่น่าเสียดายที่ข่าวไปถึงหูของศาสตราจารย์ก่อนที่หญิงสาวจะยื่นคำร้องเพื่อป้องกันตัวเอง ศาสตราจารย์จึงฆ่าผู้หญิงคนนั้น แต่ที่น่าแปลกคือเขาไม่ได้ออกไปทันทีหลังจากการฆาตกรรมเสร็จแต่เอาผงสีแดงโรยทั่วร่างของหญิงสาว ไม่นานเรื่องนี้ก็ถูกค้นพบและคนในของฮาร์วาร์ดก็ทราบเหตุการณ์โดยรวมทั้งหมดเพื่อรักษาชื่อเสียงของมหาวิทยาลัย พวกเขาเลือกที่จะปกปิดความจริง และไม่อนุญาตให้นักศึกษาเปิดเผยออกไป ภายใต้การคุ้มครองของมหาวิทยาลัย ศาสตราจารย์ไม่ได้รับผลกระทบใดๆเลยสำหรับการสอบสวนคดีก็จบลงด้วยความล้มเหลวเช่นกัน คำถามก็คือทำไมเรื่องเล่าที่น่าเบื่อเช่นนี้ จึงถูกส่งต่อมาจนถึงทุกวันนี้ได้ เรื่องราวทั้งหมดนี้ต้องเริ่มเล่าจากเมืองบอสตัน ประเทศสหรัฐอเมริกา ในช่วงปีคศ 1960 นับตั้งแต่ช่วงครึ่งหลังของปี 1962 สาวๆที่อาศัยอยู่ในบอสตันต่างพากันหวาดกลัวอย่างมาก เพราะมีข่าวผู้หญิงประสบอุบัติเหตุมาหลายเดือนติดต่อกัน ทุกคนจึงกังวลมากว่าจะตกเป็นเหยื่อคนถัดไป และสถานการณ์ตึงเครียดนี้กินเวลานานกว่า 2 ปี จนมาถึงวันที่ 27 ธันวาคม ปีคศ 1964 เหตุการณ์ทั้งหมดก็ได้สิ้นสุดลง เนื่องจากอัลเบิร์ต เฮนรี่ เทซันโวซึ่งมีฉายาว่า The Boston Strangler ถูกจับกุมในที่สุด แต่เมื่อทุกคนคิดว่าพวกเขาไม่ต้องกังวลกับความกลัว เงาความกลัวนั้นก็กลับมาอีกครั้ง เมื่อวันที่ 7 มกราคม ปีคศ 1969 พบว่าเจน บริตตันเสียชีวิตในอพาร์ตเมนต์ที่เช่าและเธอถูกทำร้ายร่างกาย นี่เป็นวิธีฆาตกรรมของอัลเบิร์ต ที่บังเอิญกว่านั้นคือ ช่วงต้นเดือนพฤษภาคม ปีคศ 1963 เกิดกรณีที่คล้ายกันในอพาร์ตเมนต์นี้ และเหยื่อชื่อเบเวอรี่ซามาน หลังจากอัลเบิร์ตถูกจับเขายอมรับว่าเขาเป็นผู้กระทำความผิดคดีเหล่านั้น แต่ในปีคศ 1969 อัลเบิร์ตถูกจับขังคุกไปแล้ว เลยทำให้มีผู้คนคาดเดากันว่า อาจจะมี The Boston Strangler มากกว่าหนึ่งคนก็เป็นได้ ในขณะที่การสืบสวนดำเนินไป คดีฆาตกรรมของเจน บริตตันได้กลายเป็นเรื่องที่ลึกลับมากขึ้นเรื่อยๆ เจน บริตตัน เกิดในครอบครัวที่ร่ำรวยมาก พ่อแม่ของเธอเป็นอาจารย์และนักวิชาการที่มีชื่อเสียง เจนเองก็ฉลาดและเธอเรียนรู้ไว ด้วยอิทธิพลจากครอบครัวของเธอ เธอก็เลยก้าวสู่เส้นทางของการวิจัยทางประวัติศาสตร์เช่นกัน ในปีคศ 1967 เจนสอบเข้าในสถาบันโบราณคดีของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดได้สำเร็จ หากไม่เกิดโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ เธอก็จะกลายเป็นนักโบราณคดี แต่น่าเสียดายที่เรื่องทั้งหมดนี้ได้จบลงในวันที่ 7 มกราคม ปีคศ 1967 วันที่ 7 มกราคม เจนต้องเข้าสอบ แต่สุดท้ายเธอก็ไม่ปรากฏตัวในห้องสอบ เพราะการทดสอบนี้สำคัญมากสำหรับเจน เจมส์แฟนหนุ่มของเธอคิดว่ามีบางอย่างผิดปกติ จึงโทรไปที่อพาร์ตเมนต์ของเจน แต่ก็ไม่มีใครรับสาย เขากังวลมากจึงรีบมุ่งไปตรวจสอบที่บ้านของแฟนสาวโดยทันที อพาร์ตเมนต์ที่เจนเช่าอยู่บนชั้น 4 ของอาคารที่ทรุดโทรม ชั้นหนึ่งไม่มีระบบเตือนภัย และไม่มีระบบควบคุมการเข้าออก ยิ่งไปกว่านั้นคือ ตัวล็อกประตูของอพาร์ตเมนต์ของห้องเจนยังพังอีกด้วย หลังจากที่เจมส์เคาะประตูสองสามครั้งแล้วแต่ไม่มีเสียงตอบโต้ใดๆ เขาจึงผลักประตูและเดินเข้าไป เห็นเพียงเจนที่นอนคว่ำหน้าอยู่บนเตียง โดยมีชุดนอนสีน้ำเงินคลุมอยู่บนหัวของเธอ เดิมทีเจมส์คิดว่าเธอป่วย แต่อีกฝ่ายไม่มีเสียงตอบรับ หลังจากเรียกชื่อเจนถึงสองสามครั้ง ณ เวลานั้นเขาก็รู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดี อาจเป็นไปได้ว่าเจนค่อนข้างขี้ขลาดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เมื่อเผชิญกับสถานการณ์นี้ ปฏิกิริยาแรกของเขาคือการโทรหาเพื่อนบ้าน โดนัลด์ มิเชล เพื่อนบ้านได้กลิ่นแรงทันทีที่เขาเดินเข้ามา แม้ว่าโดนัลด์จะดูขี้ขลาดน้อยกว่าเล็กน้อย แต่เมื่อชุดนอนที่คลุมศีรษะของเจนถูกยกขึ้น โดนัลด์ก็อดไม่ได้ที่จะกรีดร้อง เมื่อตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ พวกเขาก็ตกตะลึงกับภาพตรงหน้า มีแผลบนหัวของเจน สิ่งที่ทำให้ทุกคนรู้สึกแปลกๆ คือ มีแป้งสีแดงโรยทั่วร่างของเจน รวมทั้งทุกส่วนของห้องด้วย หลังจากคดีนี้เกิดขึ้น เจมส์และโดนัลด์ได้กลายเป็นผู้ต้องสงสัยคนสำคัญทันที แล้วทำไมถึงสงสัยพวกเขาสองคนล่ะ วันที่ 6 มกราคม ปีคศ 1969 เป็นวันที่เริ่มเรียนวันแรกหลังจากวันหยุดปีใหม่ เย็นวันนั้น เจนและเจมส์ไปทานอาหารเย็นกับเพื่อนร่วมชั้น จากนั้นก็ไปที่ลานสเก็ตสาธารณะ และเมื่อทั้งสองกลับถึงอพาร์ตเมนต์ก็เป็นเวลาถึง 4 ทุ่มครึ่งแล้ว เจนพักอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของเจนประมาณ 1 ชั่วโมง และออกจากอพาร์ตเมนต์ประมาณ 5 ทุ่มครึ่ง หลังจากที่แฟนของเธอจากไป เจนก็ไปบ้านของเพื่อนบ้านที่อยู่ห้องถัดไป เนื่องจากเจนมีเรียนในตอนกลางวัน เธอฝากแมวไว้กับเพื่อนบ้าน และเธอจึงไปรับแมวจากบ้านของเพื่อนบ้าน เมื่อเห็นเจนมา โดนัลด์ก็ตื่นเต้นมาก และเปิดขวดเหล้าทันที จากนั้นเชิญชวนเจนไปดื่มกับเขา เจนกลับมาหาที่ห้องของเธออีกครั้งในเวลาเที่ยงคืนครึ่ง ต่อมาหลังจากการตรวจทางนิติเวช เจนมีแอลกอฮอล์ตกค้างในท้องอย่างเห็นได้ชัด จึงมีการตัดสินว่าเจนถูกฆาตกรรมไม่นานหลังจากกลับบ้าน เพื่อนบ้านคนอื่นๆ ได้บอกกับตำรวจว่า เมื่อเวลาประมาณตี 1 ครึ่ง ของวันที่ 7 มกราคม มีชายสูงประมาณ 180 เซนติเมตร ไม่อ้วนไม่ผอม วิ่งจากทางเดินของอพาร์ตเมนต์ไปที่ถนน แต่เพราะไม่มีแสงไฟ ทำให้เห็นหน้าตาของผู้ชายคนนั้นไม่ชัด ทั้งเจมส์และโดนัลด์สูงประมาณ 180 เซนติเมตรแถมยังเป็นคนสุดท้ายที่ติดต่อกับเจน ตำรวจเลยสงสัยพวกเขามาก อย่างไรก็ตาม หลังจากการสอบสวนไปรอบหนึ่ง ความสงสัยในตัวของโดนัลด์ก็หมดไป เพราะภรรยาของเขายืนยันว่าโดนัลด์ไม่ได้ออกจากบ้านหลังจากที่เจนจากไป แม้ว่าเพื่อนบ้านจะมองไม่เห็นรูปร่างหน้าตาของชายปริศนาอย่างชัดเจน แต่เขามั่นใจว่าชายคนนี้ไม่ใช่โดนัลด์ ถ้าตัดโดนัลด์ออกจะเหลือเพียงแค่เจมส์แฟนหนุ่มของเธอเท่านั้น เขาเป็นฆาตกรจริงหรือไม่ ตำรวจเชื่อว่ามีความเป็นไปได้สูงมาก จากการสอบสวน เจมส์กับเจนเป็นคู่กันมานาน ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็มั่นคง แต่ก่อนเกิดเหตุ เจนบ่นกับเพื่อนว่าพักนี้เจมส์ค่อนข้างเย็นชากับเธอ เพราะอะไรกันล่ะ ในปีคศ 1968 เจนไปอิหร่านกับทีมโบราณคดีของมหาวิทยาลัย และเข้าร่วมในการขุดซากปรักหักพัง แต่ในกระบวนการนี้ เจนและศาสตราจารย์ในทีมท่านหนึ่ง มีเรื่องอื้อฉาวกัน เพราะเดิมเจนเป็นคนที่ค่อนข้างร่าเริง เข้ากับคนรอบข้างได้ง่าย เธอจึงเป็นที่นิยมมากในโรงเรียน ด้วยเหตุนี้เจมส์จึงไม่สนใจเจน เพราะเจมส์คิดว่าแฟนสาวของเขาอาจจะมีคนอื่นอยู่ในใจ ตำรวจเชื่อว่าสิ่งนี้น่าจะเป็นแรงจูงใจให้เจมส์ก่ออาชญากรรม และเมื่อการสอบสวนเข้มข้นขึ้น ก็มีเบาะแสอีกอย่างเพิ่มขึ้น คุณยังจำจุดที่แปลกประหลาดที่สุดในที่เกิดเหตุได้หรือไม่ นั่นคือผงสีแดงที่โปรยไปทั่วทั้งตัว หรือว่าอาจจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกัน เป็นที่เข้าใจกันว่านี่เป็นประเพณีในงานศพของอิหร่านโบราณ ซึ่งหมายความว่าผู้ต้องสงสัยอาจจะได้ศึกษาประวัติศาสตร์ของแถบตะวันออกแล้ว ในเวลานี้จู่ๆในหัวของทุกคนก็นึกถึงคนคนหนึ่ง ส่วนอีกคนที่ตำรวจสงสัย นั่นก็คือศาสตราจารย์ของเจน ตามข่าวลือเจนขู่ศาสตราจารย์ว่า ถ้าไม่ให้เธอสอบผ่าน เธอจะเปิดโปงตัวอาจารย์และตัวเธอเอง เรื่องที่มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกัน เรื่องที่ว่าศาสตราจารย์คนนี้เป็นใคร เราไม่มีทางพิสูจน์ได้ แต่นักสืบท้องถิ่นกลับพาชายคนหนึ่งมา ชื่อของเขาคือคาร์ลสกี้ ข้อมูลของศาสตราจารย์คนนี้ตรงกับข่าวลือเกือบทุกอย่าง ประการแรกคือคาร์ลสกี้เก่งและมีเสน่ห์มาก เขามีข่าวอื้อฉาวกับสาวๆหลายคนในมหาวิทยาลัย และเจนก็เป็นหนึ่งในนั้น ประการที่สองเขาเป็นหนึ่งในบุคคลหลักที่รับผิดชอบการขุดค้นของอิหร่านในปีคศ 1968 ระหว่างที่เขาอยู่ที่อิหร่าน เขามีข้อพิพาทกับเจนหลายครั้ง แม้ว่าสาเหตุของข้อพิพาทส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับงาน แต่การทะเลาะวิวาทระหว่างคนทั้งสอง มักทำให้ผู้คนรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆระหว่างพวกเขา ที่สำคัญกว่านั้น คาร์ลสกี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่คนขี้โมโห แต่ยังเป็นคนขี้หวาดระแวง หลังจากเหตุการณ์นั้น แผนการเดินทางโบราณคดีที่นำโดยคาร์ลสกี้ก็ได้แก้ไขกำหนดการใหม่ จะเห็นได้ว่าศาสตราจารย์ที่เขาสงสัยนั้นน่าจะเป็นคาร์ลสกี้ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่น่าปวดหัวสำหรับตำรวจก็คือ พวกเขาไม่พบหลักฐานที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเจมส์หรือคาร์ลสกี้มีความเกี่ยวข้องกับคดีนี้ ในเดือนกุมภาพันธ์ปีคศ 1969 อัยการท้องถิ่นได้นัดฟังคำตัดสินของคณะลูกขุนในคดีนี้ โดยหลังจากการตรวจสอบหลักฐานทั้งหมดแล้ว คณะลูกขุนตัดสินที่จะไม่ดำเนินคดีกับผู้ต้องสงสัย คดีแปลกประหลาดนี้จึงกลายเป็นคดีที่รอการดำเนินการ เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ปีคศ 1969 หรือก็คือ 1 เดือนหลังจากการเกิดคดีของเจน เอดา ปิออน หญิงวัย 50 ปี ถูกพบว่าเสียชีวิตในอพาร์ตเมนต์ของเธอเอง คำถามคือ สภาพร่างกายของเอดากับเจนแทบจะเหมือนกันทุกประการ ที่บังเอิญกว่านั้นคือ เอดาทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ทันทีที่เหตุการณ์นี้ออกมา ทุกคนเริ่มมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆ ว่าผู้ต้องสงสัยต้องอยู่ในมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด แต่พนักงานสอบสวนยังคงนิ่งเงียบเกี่ยวกับเรื่องนี้ ด้วยเหตุนี้ แม้ว่าทุกคนจะมีคนที่สงสัยอยู่ แต่ก็ไม่มีใครกล้าเปิดเผยต่อสาธารณะ แล้วสุดท้ายมันก็ทำให้คดีนี้กลายเป็นเรื่องเล่าของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ นอกจากผู้ต้องสงสัยที่กล่าวถึงข้างต้นแล้ว สื่อในตอนนั้นยังเสนอความเป็นไปได้อื่นๆอีกด้วย เช่น การเสียชีวิตของเจน อาจเกี่ยวข้องกับคนที่เธอรู้จักขณะเข้าร่วมกระบวนการฮิปปี้ สหรัฐอเมริกาในทศวรรษที่ 1960 เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์และความขัดแย้ง ผู้คนเริ่มคิดทบทวนประเด็นทางสังคมบางอย่าง ซึ่งก่อให้เกิดการเคลื่อนไหวทางวัฒนธรรมใหญ่ๆมากมาย หนึ่งในนั้นคือขบวนการฮิปปี้ หัวใจสำคัญของขบวนการฮิปปี้คือการต่อต้านประเพณีดั้งเดิม และเรียกร้องปัจเจกนิยม เพราะฉะนั้น ผู้เข้าร่วมหลายคนจะแสดงอารมณ์ออกมาอย่างสุดโต่ง เช่น การเกลี้ยกล่อมให้ใช้ยาบางชนิด หลังจากที่คนเหล่านี้เสพยาไปแล้ว พวกเขาจะเสียสติและจะก่อคดีประหลาดๆมากมาย แต่นี่เป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้น ในช่วงปีคศ 1980 เทคโนโลยี DNA ที่ถือกำเนิดขึ้นทำให้คดีที่ยังไม่คลี่คลายมีความหวังขึ้นเรื่อยๆ ผู้รับผิดชอบคดีเจน บริตตันได้ส่งน้ำอสุจิที่สกัดจากที่เกิดเหตุไปตรวจสอบ น่าเสียดายที่ไม่ตรงกับ DNA ของอาชญากรที่ขึ้นทะเบียนในตอนนั้น 36 ปีหลังจากการเกิดคดี ก็ได้ส่งตัวอย่างไปตรวจสอบอีกครั้ง แต่ก็ยังไม่พบ DNA ที่ตรงกันเลย ในเวลาเดียวกัน ในช่วง 2-3 ทศวรรษที่ผ่านมา สื่อจำนวนมากต้องการรายงานเรื่องนี้อีกครั้ง เพื่อดึงดูดความสนใจของสาธารณชน แต่เจ้าหน้าที่ยังคงไม่เต็มใจที่จะเปิดเผยข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ว่ากันว่านี่คือธรรมเนียมปฏิบัติในรัฐแมสซาชูเซตส์ เหตุผลก็คือการเปิดเผยข้อมูล จะทำให้เกิดปัญหาในการสอบสวนติดตามผล เพราะข้อมูลมีรายละเอียดมากมาย ที่มีแต่ฆาตกรเท่านั้นที่รู้ ด้วยเหตุนี้คดีของเจนจึงเงียบลงเรื่อยๆ ย่างเข้าสู่ปี 2010 นั่นก็คือ 40 ปีหลังจากเกิดคดีนี้ จากการเติบโตของ YouTube มีสื่อใหม่ๆผุดขึ้นมาเป็นจำนวนมากในยุคที่ข้อมูลแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว และความอยากรู้ของมนุษย์เกี่ยวกับสิ่งที่ไม่รู้จักทำให้คดีที่ยังไม่คลี่คลายกลายเป็นประเด็นร้อน และนี่ก็ทำให้คดีของเจน บริตตันกลับมาสู่สายตาของผู้คนอีกครั้ง เนื่องจากการพัฒนาทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทำให้เทคโนโลยีในขณะนั้น สามารถตรวจจับข้อมูลทางพันธุกรรมได้มากขึ้น อัยการจึงตัดสินใจเปรียบเทียบหลักฐาน DNA เป็นครั้งที่ 3 ก่อนการพิจารณาคดี หลังจากที่โครโมโซมเข้าสู่ Federal DNA Indexing System แล้ว ก็มีคนโผล่ขึ้นมาบนหน้าจอ คนคนนี้ไม่ใช่เจมส์หรือศาสตราจารย์คาลาสกี้ เขาชื่อไมเคิล ซัมเตอร์ การเปรียบเทียบหลักฐานนั้นไม่ราบรื่นเท่าที่ควร เนื่องจาก DNA ของไมเคิลมีเพียงชิ้นเดียวที่ถูกเก็บไว้ในฐานข้อมูลดัชนี DNA จึงต้องทำการเปรียบเทียบให้สมบูรณ์เพื่อระบุตัวตนของเขาในฐานะฆาตกรตัวจริง อย่างไรก็ตามในปีคศ 2001 ไมเคิลเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง แต่สิ่งนี้หยุดพนักงานตรวจสอบที่อยากจะแก้ไขคดีไม่ได้ แพทย์นิติเวชคิดออกหนึ่งวิธี เพศชายที่เป็นครอบครัวเดียวกันจะมีโครโมโซม Y ที่เหมือนกัน ดังนั้น แค่หาพี่น้องของไมเคิลมาเปรียบเทียบก็สามารถพิสูจน์ได้แล้ว พนักงานตรวจสอบเริ่มตามหาครอบครัวของเขา พวกเขาใช้เว็บไซต์ค้นหาลำดับวงศ์ตระกูล แต่ไม่คิดว่าจะพบน้องชายของไมเคิล เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน ปีคศ 2018 อัยการแมเรียน ไรอัน ประกาศอย่างเป็นทางการว่า คดีของเจน บริตตันได้รับการคลี่คลายแล้ว 50 ปีหลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้น ฆาตกรคือไมเคิล ซัมเตอร์ คนแปลกหน้าที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเจน ไมเคิลเกิดเมื่อวันที่ 26 กันยายน ปีคศ 1947 เขามักถูกตำรวจจับกุมเนื่องจากใช้ความรุนแรงตั้งแต่ยังเด็ก ตั้งแต่ปีคศ 1972 ถึงปีคศ 2001 เขาแทบจะอยู่ในคุกมาโดยตลอด ที่สำคัญกว่านั้น ในปีคศ 1969 ซึ่งเป็นปีที่ก่ออาชญากรรม บ้านพักของไมเคิลอยู่ห่างจากอพาร์ตเมนต์ของเจนเพียง 1.6 กิโลเมตร ในชีวิตของเขา เขามีความผิดในคดีทำร้ายร่างกายอย่างน้อย 5 คดี และคดีฆาตกรรมอีก 3 คดี แต่น่าเศร้าที่การฆาตกรรมทั้งหมดที่เขาก่อขึ้น ได้รับการยืนยันผ่าน DNA หลังจากที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว แม้ว่าคดีจะคลี่คลายแล้ว แต่ฆาตกรไม่ได้รับการลงโทษอย่างที่เขาสมควรได้รับ ซึ่งทำให้ผู้คนรู้สึกเจ็บใจเป็นอย่างมาก แต่ถึงอย่างนั้น การยืนยันตัวตนของฆาตกรตัวจริงก็ยังมีความสำคัญมาก อย่างน้อย มันก็พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเจมส์และศาสตราจารย์ ทั้งยังหยุดยั้งข้อสงสัยของผู้คนที่มีต่อเขาทั้งสองมาเป็นเวลาครึ่งศตวรรษ สำหรับเรื่องนี้คุณมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ หากว่าคุณชอบในคลิปวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ